ทุเรียนน่านฟ้า สดใหม่ จำหน่ายปลีกและส่ง ส่งตรงจากสวน สนใจ add ไลน์ at sign น่านฟ้า สองหก โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สาม สอง สาม หก ห้า
เอ่อไปเรื่องหนึ่งอาจารย์ไพศาลคุยเรื่องของกัมพูชาดีกว่าครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนเขาตั้งฉายารัฐบาลเพื่อไทยว่าเป็นรัฐบาลทาสเขมรนะฮะอาจารย์ไพศาลคิดว่ามันตรงตามนั้นหรือเปล่าอะครับ
คือทางกัมพูชาเนี่ยถ้าเราดูกระบวนท่านะครับเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ยเขาเอามารวมในตะกร้าเดียวกันหมดไม่ว่าเรื่องกระแสไฟเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องภาพยนตร์เนี่ยเพราะเขาหยิบออกมาพูดตามที่เขาเห็นว่าเขาจะได้เปรียบนะครับไอ้ของเราเนี่ยนะเรื่องเกี่ยวกัมพูชาทั้งหมดเนี่ยเราเอามารวมกันเป็นตะกร้าเดียวกันหรือเปล่าก็ต้องบอกเปล่า เรามักจะต้องพูดตามที่กัมพูชาเขาอยากจะพูด กัมพูชาอยากจะพูดอะไรที่เขาได้เปรียบเราก็ต้องไปพูดตามเขาเขาหยิบเรื่องโน้นขึ้นมาแล้วก็ไปพูดตามเขากลายเป็นเวลานี้เราเดินตามตูดเขมรนะครับ เราไม่เคยรวบรวมเอาเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับกัมพูชาเนี่ยมาเรียงเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่าฝ่ายทหารฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาทำไว้แล้ว เป็นแต่ว่ารัฐบาลยังไม่สามารถเชื่อมต่อความรับรู้หรือข้อมูลเหล่านี้หรือกระบวนการทั้งหลายเนี่ยกับหน่วยงานความมั่นคงของรัฐได้ ไม่เห็นเลยครับการประกาศกฎอัยการศึกการปิดด่านนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่กองทัพเขาทำรัฐบาลไม่ได้สั่งการอะไรแล้วและพอสั่งการไปก็ไปเที่ยวต่อว่าไปเที่ยวขัดขวางเขาอีกนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ย ผมถึงบอกว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อเขาประกาศกฎอัยการศึกและใช้อำนาจตามกฎอัยการศึกอำนาจทั้งหลายอยู่ที่ฝ่ายทหารรัฐบาลจะไปยุ่งไปเกี่ยวเขาและเขามีความรู้และเขาทำอย่างต่อเนื่องนะครับรัฐบาลต่างหากแล้วครับควรจะไปผนึกกำลังกับฝ่ายความมั่นคง ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับเขมรทั้งหมดนี่มีเรื่องอะไรบ้างที่เราควรหยิบยกขึ้นว่ากล่าวไม่ใช่คอยตามก้นเขมรไปนะครับผมยกตัวอย่างเนี่ยเรื่องดินแดนเรื่องเขตแดนเนี่ย ตอนนี้เขมรยกข้อพิพาทขึ้นมาสี่จุดนะครับและบอกเป็นดินแดนเขมรเราลุกลานก็ลุกล้ำเข้าไป เรายังจริงไม่ได้มีแค่นี้นะครับยังมีอีกสองพื้นที่คือเรื่องปราสาทพระวิหาร ซึ่งเป็นดินแดนประเทศไทยและปล่อยให้เขมรขึ้นมาใช้เนี่ยใช้ไปใช้มาวันหนึ่งเขมรก็บอก ปราสาทพื้นที่ดินนั้นเป็นปราสาทพระวิหารเป็นของเขมรเขาก็จะบอกเป็นของเขาซะก็ได้นี่เรื่องเรื่องหนึ่งนะครับที่เราควรจะพูดและเราควรจะห้ามปรามไม่ให้เขมรเข้ามาใช้อีกต่อไปไอ้ทางขึ้นที่ทำขึ้นมาก็ให้รื้อออกไปซะหรือให้รื้อตัวปราสาทไปก็ยังได้ถ้าไม่รื้อเราจะถือเป็นของเราก็ได้นะครับก็ทำได้ทำไมเราไม่พูดบ้างล่ะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเกาะกง เกาะกงนี่คือจังหวัดประจำคีรีเขตของประเทศไทยนะครับ ซึ่งมีการช่อฉนกันไว้เนี่ยเพราะว่าเขตแดนเนี่ยเมื่อก่อนเกาะกงทั้งเกาะนะครับ มันเป็นจังหวัดประจันคีรีเขตของไทยและเมื่อครั้งปักปันเขตแดนในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย ได้มีการปักปันเขตแดนบนเกาะกงด้วยนะครับ โดยได้มีการปักปันเขตแดนไทยเขมรเนี่ยปักหลักเขตทั้งหมดเจ็ดสิบสามเขต โดยเจ็ดสิบเขตเนี่ยอยู่บนผืนแผ่นดินใหญ่ อยู่บนเกาะกงในสองหลักคือหลักที่เจ็ดสิบสองและเจ็ดสิบสาม นี่อยู่ที่เกาะกงอยู่ตรงไหนล่ะครับเกาะกงเนี่ยมันได้ด้านฝั่งตะวันออกมันมาทางประเทศไทยด้านฝั่งตะวันตกไปทางเขมร ด้านฝั่งตะวันตกมาจดอ่าวไทยนะครับ มันจึง เพราะฉะนั้นดินแดนประเทศไทยเนี่ยเกาะกงนะครับฝั่งตะวันออกทั้งหมดตั้งแต่ริมทะเลอ่าวไทยขึ้นไปจนถึงสันเขาประจันคีรีเขตซึ่งเป็นที่ปักหลักเขตที่เจ็ดสิบสองและเจ็ดสิบสามนั้นเป็นดินแดนของประเทศไทย ระยะทางจากอ่าวไทยขึ้นไปถึงหลักเขตนี้สามในสี่ของระยะ ความยาวของเกาะกงนะครับ และจากสันเขานี้ลงไปไปทางตะวันตกไปถึงเขตแดนเขมรนั่นแหละมีเพียงหนึ่งในสี่เพราะฉะนั้นดินแดนเขมรเนี่ยที่เกาะกงนะครับจึงไม่ถึงฝั่งอ่าวไทยเมื่อดินแดนเขมรไม่อยู่ถึงอ่าวไทยแดนอธิปไตยในทะเลหรือในอ่าวไทยจึงไม่มีเขมรไม่มีแดนอธิปไตยในอ่าวไทยนะครับที่เราอ้างว่าไปเจรจาพื้นที่ทับซ้อนไม่มีพื้นที่ทับซ้อน ตลอดฝั่งอ่าวไทยทั้งหมดในฝั่งตะวันออกของเกาะกงเนี่ยเป็นของไทยทั้งสิ้นเพราะหลักเขตอยู่บนสันเขาประจันคีรีเขตนะครับ ซึ่งกินระยะทางจากริมทะเลเนี่ย เข้าไปสามในสี่ของความยาวของเกาะกงเพราะเนี่ยเรายกขึ้นพูดบ้างนะครับว่า จังหวัดประจันคีรีเขตหรือเกาะกงเนี่ยเป็นของไทยตั้งแต่ริมทะเลอ่าวไทยไปจนถึงสันเขาเนี่ยเป็นของไทยเราพูดบ้างนะครับทำไมเราไม่พูดล่ะครับถ้าเราพูดเนี่ยเราก็มีโอกาสจะทวงคืนแผ่นดินนี้จากเขมรได้ถูกไหมครับ
ครับ ครับ เอ่อ คือตอนนี้เนี่ย เท่าที่เรา เราอะไม่สามารถที่จะไปเกาะกงได้ เพราะถือว่าเขมรเนี่ยเป็นเจ้าของเกาะกงทั้งหมดนะคะ ตามความเข้าใจของคนไทยหลาย ๆ คนเลยนะคะ พอมาฟังอาจารย์ไพศาลพูดเนี่ย มันก็คือเกาะกงนี่ไม่ใช่ของเขมรทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์มันคือ
เกาะกงนะครับไม่ใช่เกาะกูดเกาะกูดนี่เป็นของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ครับแต่
คือฝรั่งเศสมอบเกาะกูดทำพิธีมอบไปแล้วเป็นทางการ
ครับ
แต่เกาะกงเนี่ยเมื่อครั้งที่เขาทำพิธีมอบดินแดนกันเนี่ยฝรั่งเศสตั้งกองทหารไว้ที่เกาะกงเพราะเขาจึงไม่ทำพิธีพื้นที่เกาะกงแต่เมื่อฝรั่งเศสออกไปแล้วเนี่ยพื้นที่เกาะกงซึ่งปักปันไว้ที่หลักเขตเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม มาจนถึงฝั่งอ่าวไทยต้องเป็นของประเทศไทยครับแต่ไทยเราก็ปล่อยปละละเลยวันนี้ได้เวลาเรียกคืนครับผมฟ้องพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศนะครับเราช่วยกันออกเสียงนะครับให้รัฐบาลเรียกร้องเอาเกาะกงตั้งแต่ฝั่งอ่าวไทยขึ้นไปถึงหลักเขตที่เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามบนสันเขาประจันคีรีเขตเนี่ยเป็นดินแดนประเทศไทยครับ ให้เราเรียกร้องเอาเลยครับเพราะเรื่องดินแดนเนี่ยต้องแทนที่จะมีที่เขมรพูดสี่จุดนะครับต้องยกขึ้นพูดหกจุดครับ
ครับ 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 ก็อาจารย์ไพศาลก็พูดนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทุกท่านเข้าใจนะครับว่าเกาะกงไม่ใช่ของเขมรทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นของคนไทยบางส่วนของเกาะกงนะครับ
สามในสี่ครับ
นะครับ สามในสี่
ระยะทางจากอ่าวไทยขึ้นไปจนถึงสันเขาเนี่ยเป็นระยะสามในสี่ของความยาวเกาะกงนะครับจากสันเขาไปทางตะวันตกสุดเขตแดนถึงเขตแดนเขมรเนี่ยนั่นเป็นหนึ่งในสี่เท่านั้นเองเพราะเกาะกงเนี่ยสามในสี่เป็นของประเทศไทยและประชากรบนเกาะกงก็เป็นคนไทยทั้งนั้นนะครับเป็นคนไทยพูดภาษาไทยทั้งนั้นทำไมเราไม่ยกเรื่องนี้ขึ้นพูดหรอครับพูดนะครับประเทศไทยกล่าวอ้างอธิปไตยเหนือเกาะกงตั้งแต่ฝั่งอ่าวไทยขึ้นไปถึงหลักเขตเจ็ดสิบสอง
ครับ
เจ็ดสิบสามบนสันเขาประจันคีรีเขตคือดินแดนของประเทศไทยเขมรต้องส่งมอบคืนให้ไทยอ้างไปสิครับ
ครับ
แทนที่ให้เขมรอ้างอย่างเดียวเราอ้างบ้างนะครับ
ครับ เอ่อ อาจารย์ไพศาลบอกว่าให้คุณทักคุณแพทองธารเนี่ยอ้างและคุยกับกัมพูชา แต่คิดว่าคุณแพทองธารคงจะไม่คุยอะครับ เท่าที่การทำงานและการพูดจาของคุณแพทองธารตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ไม่มีการพูดถึงสิทธิ์ของประเทศไทย ไม่มีการพูดถึงพื้นที่ประเทศไทย ไม่มีการต่อสู้กับการสาม
คือที่ผ่านมานี่นะครับประชาชนอึดอัดมากนะครับเพราะเราอ่อนข้อให้เขมรมากเกินไป เราพูดตามที่เขมรอยากพูดแต่ที่เราอยากพูดเราไม่รู้จักพูดและเราเราไม่เคยพูดที่เราอยากพูดอย่างอธิปไตยของประเทศไทยที่เขมรมาใช้สอยอยู่วันนี้ เราควรจะพูดเอาคืนนะครับทำไมเราไม่พูดบ้าง ทำไมให้เขมรมาพูดดินแดนของไทยที่เขาจะเอาเอาเป็นของเขาล่ะครับ อย่างสี่พื้นที่นี้นะครับไปดูไม่ต้องคนไหนเลยครับไปฟังนายปลอดประสบ อธิบดีอดีตอธิบดีกรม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 อุทยานนะครับ
อย่าง
ท่านพูดชัดเจนนะครับว่ายืนยันว่าอยู่ในเขตประเทศไทยเพราะท่านบอกว่าประเทศไทยเนี่ยก็ได้ประกาศพื้นที่พวกนี้นะครับเป็นอุทยานแห่งชาติในสมัยที่ท่านเป็นอธิบดี คือในการปักปันเขตแดนทางบกเนี่ยเมื่อผมได้เรียนแล้วนะครับมีทั้งหมดเจ็ดสิบสามหลักอยู่บนแผ่นดินใหญ่เจ็ดสิบเอ็ดหลักอยู่บนเกาะกงเนี่ยสองหลักนี่ในเจ็ดสิบหลักเนี่ยไอ้พื้นที่ที่ที่เขมรอ้างเวลานี้นะครับอยู่ระหว่างหลักเขตที่สามสิบถึงห้าสิบ ซึ่งมียี่สิบหลักนะครับเขาปักหลักไว้เดี๋ยวยี่สิบหลักมันก็ระยะห่างหน่อยใช่ไหมครับนายปลอดประสบแถลงว่าเมื่อครั้งที่เป็นอธิบดีกรมอุทยานนั้นได้ประกาศพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะครับ และได้ไปเดินสำรวจปักหลักเขตตลอดแนวชายแดนไทยเขมรนะครับ ได้มีการปักหลักเขตเพิ่มสองร้อยหลัก เพราะฉะนั้นในณวันนี้เนี่ย หลักเขตแดน ระหว่างไทยเขมรนะครับระหว่างหลักเขตที่สามสิบถึงห้าสิบเนี่ยซึ่งเดิมมีอยู่ยี่สิบหลัก เวลานี้ปักเพิ่มเป็นอีกสองร้อยหลักเป็นสองร้อยยี่สิบหลักนะครับชัดเจนไม่ต้องโต้เถียงกันแล้วและนายปลอดประสบยืนยันนะครับว่าที่ดินสี่แห่งพื้นที่สี่แห่งที่เขมรกล่าวอ้างเนี่ยอยู่ลึกเข้ามาในประเทศไทยหลายกิโลเมตรนะครับไม่ได้อยู่ติดชายแดนนี่นายประสบพูดเองนะครับไปฟังดูนะครับ
ครับ
เนี่ยสัมภาษณ์คุณปลอดประสบว่ายืนยันดูก็ได้แล้วทำไมรัฐบาลไม่กล่าวอ้างให้ชัดเจนล่ะครับว่าพวกนี้เป็นยังไง
คือ ครับ สิ่งที่อาจารย์พูดมาเนี่ยคือตอนนี้คนไทยทั้งประเทศเขารู้หมดแล้วอะฮะว่าเป็นของคนไทยแต่ไม่เคยได้ยินจากปากของแพทองธารหรือภูมิธรรมเลยครับว่านี่คือพื้นที่ของประเทศไทยไม่เคยพูดชัดเจนไม่เคยพูดอะไรอย่างนี้ออกมาเลยครับไม่รู้ว่าปากไปอมอะไรไว้
รัฐบาลถูกกล่าวหาว่าอ่อนข้อให้เขมรเกินไปนะครับอย่างพื้นที่สี่พื้นที่นี้มันชัดเจนว่าเป็นดินแดนประเทศไทยนะครับแต่รองนายกภูมิธรรมบอกว่าไงบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของนั่นก็หมายความแผ่นดินประเทศไทยเนี่ยท่านกลายเป็นว่าไม่มีเจ้าของถ้ามีเจ้าของก็เข้าทางเขมรนะครับบอกก็ของเขาไง ความจริงมันเป็นของไทยนายปลอดประสบซึ่งไม่มีตำแหน่งทางการเมืองเป็นรัฐมนตรียังยืนยันเลยนะครับ ว่าได้มีการปักหลักเขตเพิ่มเติมตั้งสองร้อยหลักและสี่พื้นที่นี้ ลึกเข้ามาในเมืองไทยหลายกิโลเมตร แล้วจะไปบอกว่าเป็นแผ่นดินที่ไม่รู้ของใครได้ยังไงนี่คือการอ่อนข้อที่ทำให้เกิดความไม่พอใจมากเลยครับ
มันมันไม่เชิงออกข้อทีเดียวแต่กำลังจะพูดจาเนี่ยเพื่อเข้าทางเขมรและทำให้เขมรเนี่ยสามารถเอาสิ่งที่รัฐมนตรีกับไปเป็นหลักฐานหนึ่งในการที่จะเข้าสู่ศาลโลกอะครับว่าคนไทยไม่ปกป้องสิทธิ์ของตัวเองนะครับ ททีนี้เรื่องหนึ่งที่ต้องคุยกับอาจารย์ไพศาลก็คือว่าทางคุณฮุนเซนเนี่ยออกมาพูดว่าพร้อมที่จะประกาศสงครามแบบคนไทยตลอดเวลารวมไปถึงจะ เอ่อบีบคั้นหรือว่ากดดันให้ทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยมากดดันประเทศไทยให้เข้าสู่ศาลโลกเขาเล่นกันไปถึงอย่างนี้แล้วฮะอาจารย์ไพศาลนะครับ
คือตาฮุนเซนท่านก็พูดไปอย่างนั้นแหละครับเขมรจะมาทำสงครามกับประเทศไทยได้ยังไงครับ แต่ว่าอย่าไปดูถูกเขมรมากนะครับเพราะเขมรนี่เขามีพันธมิตรเยอะ วันนี้เขมรจับมือกับรัสเซียจับมือกับจีนจับมือกับรัสเซียจับมืออิหร่านเกาหลีเหนือนะครับเขาเป็นพันธมิตรกลุ่มองค์การความร่วมมือแห่งเซี่ยงไฮ้เขาต้องไปจับมือกับประเทศเหล่านั้นเพราะว่าอะไรเพราะเราเองเราทำตัวเองนะครับอยู่ดีไม่ว่าดีประเทศไทยชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านไปเข้าเป็นภาคียุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก ไปตกลงให้ถือว่าจีนเนี่ยเป็นปรปักษ์ให้ถือจีนเป็นภัยคุกคามที่เราจะต้องกำจัดขัดขวางไม่ให้ขยายตัวและต้องทำสุดทำลายล้างกันแม้ทำสงครามก็เอา เท่านั้นก็ไม่พอนะครับถือจีนเป็นศัตรูแล้วนะครับก็จะประกาศทำสงครามกับจีนและถ้าจะทำสงครามกับจีนก็ต้องใช้ทางผ่านดินแดน ลาวดินแดนกัมพูชาดินแดนเวียดนามไปรบกับจีนต้องผ่านดินแดนพม่าไปรบกับจีนใช่ไหมครับและพวกนี้ ในเมื่อเราไปร่วมมือกับประชาติมหาอำนาจเขาจะนั่งเฉยๆยังไงเขาก็ไปจับมือกับมหาอำนาจด้วย เนี่ยเขาก็เลยไปจับมือกับกลุ่มองค์การความร่วมมือแห่งเซี่ยงไฮ้ วันนี้นะครับทั้งรัสเซียทั้งจีนเข้ามาตั้งฐานทัพขยายพื้นที่ทางทหารทั้งในกัมพูชาในลาวในในเขมรเต็มไปหมดแม้กระทั่งในพม่านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านประกาศตัวเป็นศัตรูกับจีน แล้วเราก็เห็นไหมพอจีนก็จะซ้อมรบเราก็โวยวายพอโวยวาย <coughs> จีนก็หยุดไม่ร่วมไม่ร่วมไม่ไม่ร่วมซ้อมรบ กับเขมรในบริเวณเกาะกูดแล้วนะครับอันนี้ก็ผลจากคนไทยโวยวายจีนเขามีไมตรีกับเราแต่เราเนี่ยประกาศให้เขาเป็นศัตรูวันนี้เราดูถูกลาวทะเลาะกับลาวจนลาวเขาไม่ให้ขนของลงแม่น้ำโขงฝั่งลาว ไม่ให้ใช้เส้นทางลาวส่งสินค้าไปจีนไม่ให้ใช้รถไฟความเร็วสูงเราไปดูถูกลาวด่าลาวเราประกาศตัวเป็นศัตรูกับเขมรประกาศตัวเป็นศัตรูกับพม่าประกาศตัวเป็นศัตรูกับเวียดนามเขาก็ต้องรวมตัวกันเลยครับไอ้นี่เราชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านเองแล้วทำไมไม่แก้ล่ะครับ ถ้าเราไม่ประกาศตัวเป็นศัตรูกับเขาเนี่ยเป็นมิตรไมตรีกับเขาเนี่ยปัญหามันก็ไม่เกิด วันนี้เนี่ยทั้งเขมรทั้งลาวทั้งเวียดนามเขาเลยได้พันธมิตรเพียบเลยครับ และเราเนี่ยเพื่อไปคบกับตะวันตกนะครับ เขาก็ยุให้เราทำสงครามเลยครับเพราะถ้าเกิดสงครามเนี่ยเขาก็ส่งกองทัพเข้ามายึดประเทศไทยได้มาตั้งฐานทัพและก็บังคับให้ประเทศไทยเอาเงินไปซื้ออาวุธจากเขามาได้ อาวุธที่เราจะใช้เราต้องไปซื้อจากเขานะครับผิดกับเขมรผิดกับลาวพวกนี้อาวุธได้รับการช่วยเหลือฟรีจากประเทศ ไอ้เราเนี่ยถูกบังคับให้ตั้งงบประมาณไปซื้ออาวุธ แค่นี้เราก็จะชิบหายอยู่แทบไม่มีจะงบประมาณก็ไม่พอจะใช้แล้วนะครับถ้าไปเพิ่มงบทหารไปซื้ออาวุธเนี่ยประเทศไทยจะอยู่ยังไงเนี่ยเพราะนี่เราทำตัวของเราเองนะครับแล้วรัฐบาลได้แก้ปัญหาในทางสมุฏฐานนี้หรือเปล่าผมคิดว่าถึงเวลาแล้วนะครับ ที่รัฐบาลนี้จะต้องพิจารณาพี่น้องประชาชนไทยก็เหมือนกัน ที่ต้องช่วยกันพิจารณาว่าเราควรจะถอนตัวออกจากการเป็นศัตรูกับประเทศเพื่อนบ้านออกจากการเป็นศัตรูกับจีนได้หรือยังนั่นก็คือถอนตัวออกจากยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเสียเลิกยอมเป็นกองกำลังผสมที่จะรบกับจีนเสียนะครับถ้าอย่างนี้เราก็จะเบาขึ้นเยอะ แต่ถ้าเรายังตั้งตัวเป็นศัตรูกับเขาระดมคนจะไปรบกับเขาเนี่ยนะครับเขาก็เตรียมมารบกับเราอะเหตุการณ์อย่างนี้ก็เกิดขึ้น ทั่วไปหมดนะครับ
โอเค ก็ฟังจากอาจารย์ไพศาลแล้วเนี่ยก็ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยกันในโอกาสต่อๆไปคำถามสุดท้ายที่ถามอาจารย์เลยนะครับเรื่องที่เขมรเนี่ยพยายามจะดึงดัน ทุกๆทางที่จะให้ไปศาลโลกสุดท้ายแล้วเราจะมีใครหลงกลเขมรไปศาลโลกรัฐบาลจะหลงกลหรือรัฐบาลจะไม่หลง
ถ้าท่าทีที่รัฐบาลนี้ประกาศแล้วคือเราไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกนะครับซึ่งถูกต้องแล้ว เพราะศาลโลกเนี่ยเขาตั้งชื่อว่าศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ แต่ประเทศจีนเคยกล่าวหานะครับว่ามันไม่ใช่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรอกมันเป็นศาลลำเอียงระหว่างประเทศคือมันลำเอียงเข้าเป็นประเทศเจ้าอาณานิคมนะครับขนาดจีนยังไม่ไหวเลยนะครับ
อืม
จีนเลยไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกสหรัฐก็ยังไม่ไหวกูไม่เอากับมึงแล้วประกาศไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกรัสเซียก็ไม่ยอมรับอำนาจศาลโลก รัฐบาลไทยไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกมาตั้งแต่คดีเขาปราสาทพระวิหารนะครับ คือในเขมรที่เขมรฟ้องไทยตอนแรกเนี่ยเขาฟ้องเอาตัวปราสาท พอรัฐบาลไทยยอมรับอำนาจศาลเท่านั้นแหละครับเขมรเพิ่มเติมคำฟ้องขอเอาที่ดินที่ตั้งปราสาทด้วยดีว่ารัฐบาลจอมพลสฤษดิ์นะครับ ไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกไม่ยอมให้เขมรแก้ไขเพิ่มเติมฟ้องศาลเลยต้องยกคำร้องที่เพิ่มเติมเอาที่ดินเราจึงแพ้คดีเฉพาะส่วนที่เป็นตัวปราสาทนะครับถ้าไปยอมรับอำนาจศาลโลกที่ดินปราสาทก็เสียไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นที่รัฐบาลไทยประกาศไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกนี่ถูกต้องแล้วและเขมรเองเนี่ยเขาเคยประณามศาลโลกนะครับเมื่อครั้งที่จีนประกาศไม่รับอำนาจศาลโลกและด่าศาลโลกเสียหายเนี่ยเขมรไปร่วมด่ากับจีนด้วยนะครับและวันนี้เขมรก็ จะเอาคดีขึ้นไปศาลโลกแล้วก็วิ่งไปหาเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศสแล้วนะครับให้ช่วยเหลือเนี่ยเพราะฉะนั้นศาลนี้มันเป็นศาลของเจ้าอาณานิคมเราเข้าไปก็เท่ากับไปหาศาลลำเอียงก็หาเวรนี่ครับรัฐบาลไทยได้ประกาศท่าทีแล้วว่าไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกศาลก็จะไม่มีอำนาจพิจารณาคดีเรื่องนี้นะครับ แต่ถ้าใครไปยอมรับเนี่ยคนนั้นขายชาติกับตาหน้าไว้ได้เลย เราช่วยมาไล่กระทืบกันนะครับถ้าเกิดใครมายอมรับอันนี้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ เรื่องเกี่ยวกับประธานาธิบดีมาครงของฝรั่งเศสนะฮะที่ดูเหมือนว่าทางฮุนเซนเนี่ยพูดไม่รู้ขี้โม้หรือเปล่าครับบอกว่าทางฝรั่งเศสเนี่ยจะเอื้ออาทรกัมพูชาในเรื่องนี้ครับ
เขาก็ส่งนายกตรีฮุนมาเน็ตไปคุยกับฝรั่งเศสแล้วนะครับคือฝรั่งคือพวกนี้เป็นพวกอาณานิคมมันมีอะไรเขาต้องไปพึ่งเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศสนี่เป็นเจ้าอาณานิคมของเขมรเพราะทันทีที่จะฟ้องศาลโลกเขาไปล็อบบี้แล้วครับและมันเตรียมกันมานานแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ศาลลำเอียงเนี่ยเราจะไปเข้าไปอยู่ในอำนาจเขาทำไมครับ อธิปไตยของประเทศไทยเรารู้ว่าอยู่ตรงไหนเป็นของใครเรื่องอะไรเราจะไปยอมให้ศาลลำเอียงมาตัดสินชี้ขาดว่าเป็นของคนอื่นล่ะครับเราต้องไม่ยอมรับนั่นถูกต้องแล้ว เหมือนบ้านที่เราอยู่อาศัยเนี่ยเราจะไปยอมให้คนอื่นมาชี้ขาดเป็นบ้านของคนโน้นคนนี้ได้ไหมไม่ได้ชั้นใดนี่ก็เหมือนกันเลยครับ
ครับ
เรานึกดูในขนาดศาลขนาดจีนสหรัฐรัสเซียเขายังไม่ยอมรับอำนาจศาลลำเอียงเลยแล้วถ้าเราอำนาจไปรับอำนาจศาลลำเอียงเนี่ยก็ต้องถือว่านักการเมืองนั้นขายชาติทรยศชาติแล้วครับประเทศไทยต้องร่วมกันไล่อย่าให้อยู่ข้ามวันข้ามคืนอีกต่อไปเลยไม่ฉะนั้นเสียแผ่นดินอีกครับ
ครับ ทีนี้ท่าทีของแพทองธารกับภูมิธรรมฮะที่ประชาชนหลายคนไม่พอใจว่าตามเขมรไม่ทันอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราจะทำยังไงกับรัฐบาลชุดนี้ฮะ
คือตอนนี้รัฐบาลยิ่งอ่อนข้อมากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งเป็นผลลบมากเท่านั้นนะครับผมได้แนะในบางรายการแล้วนะครับว่า รัฐบาลเนี่ยควรจะมีความเป็นเอกภาพมีความร่วมมือเป็นหนึ่งเดียวกับหน่วยงานด้านความมั่นคง ประเทศไทยเนี่ยมีหน่วยงานความมั่นคงหลักอยู่สามหน่วยนะครับ คือสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งประสานงานอยู่กับทุกเหล่าทัพ ที่ดูแลด้านความมั่นคงทั่วไปของประเทศนะครับอยู่ที่สภาความมั่นคงแห่งชาติเขาเป็นอาชีพเขาเป็นมืออาชีพเป็นมือทำงานเรื่องนี้ หน่วยที่สองก็คือสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติที่ดูแลข่าวสารความเคลื่อนไหวของทั้งประเทศทุกแง่ทุกมุมทุกเรื่องนะครับ อันที่สามก็คือ ศูนย์บัญชาการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติที่ดูแลความมั่นคงความปลอดภัยของชาติมีสามหน่วยงานนี้ เป็นราชนิตินะครับที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยที่จะต้องพูดคุยกับสามหน่วยงานนี้เป็นประจำสม่ำเสมอเขาจะเรียกว่าเป็นราชนิติหนึ่งนะครับที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย จะต้องเชิญผู้รับผิดชอบสามหน่วยงานเนี่ยมากินกาแฟตอนเช้ากับนายกรัฐมนตรีในวันในวันจันทร์ตอนเช้านะครับเพื่อให้รายงานสถานการณ์ด้านความมั่นคงด้านข่าวกรองและก็ด้านความปลอดภัยว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ให้คาดคะเนว่าในสัปดาห์ที่จะถึงจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างรัฐบาลต้องทำอย่างไรนี่ก็ต้องฟังกันแม้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องความมั่นคงของชาตินะครับระดับพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยท่านยังปฏิบัติตามราชนิตินี้ทีนี้มาถึงรัฐบาลแพทองธารเนี่ยผมไม่ทราบนะครับว่าท่านได้ปฏิบัติหรือเปล่าแต่ถ้าให้คาดหมายเนี่ยแสดงว่าท่านไม่เคยนัดสามคนนี้มากินกาแฟด้วยกันเลยเพราะเลยไปกันคนละทิศคนละทางผมอยากจะแนะนำผ่านรายการนี้นะครับให้นายกรัฐมนตรีเชิญผู้รับผิดชอบสามหน่วยงานนี้นะครับมากินกาแฟตอนเช้าทุกวันจันทร์แล้วก็ปรึกษาหารือกัน กำหนดรับทราบสถานการณ์กำหนดข้อควรปฏิบัติในสัปดาห์เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็จะมีเครื่องมือในการทำงาน ที่เหมาะสมท่านจะไม่เชยอีกต่อไปและจะไม่มีใครไปว่าท่านไม่หน่อมแนมไม่รู้เรื่องอีกต่อไปนะครับเพราะเมื่ออยู่กับหน่วยงานความมั่นคงโดยราชนิติที่ว่านี้แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารท่านมีความฉลาดมีความขยันหมั่นเพียรท่านจะทำหน้าที่ได้ดีก็ลองทำเลยครับราชนิติอันมีมาสำหรับแผ่นดินเนี่ยเราอย่าไปดูถูกดูแคลนในเมื่อบรรพชนของเราผู้นำรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยเขาก็ทำกันแล้วทำไมจะอวดดื้อถือดีไม่ทำได้ยังไงครับผมแนะนำให้ทำเลยครับดีมีแต่ดีอย่างเดียวไม่มีเสียเลย
ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ไพศาล พืชมงคลนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เอ่อท่านอาจารย์ไพศาล พืชมงคลก็ได้ให้คำแนะนำกับท่านนายกนะครับว่าให้เชิญสามหน่วยงานมาเปิดสมองท่านนายกนะครับจะได้เรียนรู้เท่าทันว่าจะต้องจัดการยังไงเพื่อความมั่นคงของประเทศชาตินะครับยกเว้นแต่คุณแพทองธารจะไม่เรียนรู้แล้วก็ถือทีถี่แล้วก็ยังโง่ต่อไปแล้วก็ยังโง่ทุกเรื่องและที่สำคัญนอกจากโง่ไม่พอแล้วยังมีจิตใจที่ฝักใฝ่เขมรอยากให้คนในประเทศชาติมองคุณแพทองธารอย่างนั้นนะครับเรายังมอง ในแง่ดีนะคะในการจะมองในแง่ดีว่าคุณแพทองธารน่าจะเป็นคนที่รักประเทศและทำทุกอย่างเพื่อให้ประเทศเดินหน้าและไม่อ่อนอ่อนน้อมหน่อมแนมแล้วก็ดูงี่เง่านะครับในสายตาของคนไทยต่อการจัดการเรื่องกัมพูชาอยากให้กัมพูชาเข้ามาเอ่อตบหน้าเราตบหัวเราทั้งที่ประเทศเขาเล็กกว่าเราต้องเยอะนะครับหวังว่าคุณแพทองธารจะพัฒนาตัวเองนะครับอยากให้คนไทยต้องรุมด่าคุณแพทองธารเราเหนื่อยกับการด่ากับคุณแพทองธารมาหลายวันแล้วนะครับเอากำลังใจช่วยคุณนายกนะครับให้เป็นบัวที่พ้นน้ำนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จันสวัสดีครับ
พงศาวดารพม่าเขียนว่าไง
เขียนว่า
เขียนว่าพระเจ้าเอกทัต ตายคากำแพงโดนปืน สู้จนตัวตายค่ะที่ ไม่มีองค์ไหนที่จะรักษากรุงได้นานที่สุด เหมือนพระเจ้าเอกทัต